สวัสดีครับนะ take นี้เป็น take ที่3 2 take ที่เราลืมอัด <laughs> วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ เรา พักร้อน 1 วัน แล้วก็ปิดร้าน เอสเอส.ฟิชชิ่ง 2 วันมาเที่ยวที่แก่งกระจาน มาตกปลาแคมปิ้งตกปลา หมายที่เรามาวันนี้เป็นหมายของ ริว Fishing and Camping นะครับ บรรยากาศดียิ่งด้านหลังผมนี่แบบ เขาทำสวยมากเลย นะครับมีกังหันลมมีอะไรแบบ ขับรถเข้ามานี่ก็ได้บรรยากาศแล้วครับเขาทำสวย เหมาะสำหรับแคมปิ้ง จัดกิจกรรมเป็นหมู่คณะได้หมดเลยนะครับหมายนี้สวยครับ แต่ตอนนี้น้ำที่แก่งกระจานขึ้นเยอะมากครับ มองไม่เห็นสันดอนสันดิน ที่เคยเห็นครับก็ค่อนข้างเยอะ วันนี้เรามากัน6คันเวท8เวทเท่าไหร่นะ เวท 8-16 นะครับ รอกก็เป็นรอกของชิมาโน่เบอร์ 3,000 6 ตัว เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะได้ปลาอะไรกินก็อยากได้ปลานิลนะครับเห็นนะหลายๆท่านที่มากันก็ตกปลานิลไซส์โบโบกัน ของเราได้ปลาอะไรเราก็เอาหมดแล้วครับเดี๋ยวรอกระชังครับกระชังลืมกระชังตกปลา เดี๋ยวเสียโอฝากเสียโอซื้อเดี๋ยวเสียโอตามมาครับ ก็มีสมาชิก ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างอาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูตอน ส่งงานตอนสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้บ่ายๆก็ กลับกันครับผม ฝากด้วยครับ
ไม้แรกแหกหมาน
ที่ริวแคมปิ้งแอนด์ฟิชชิ่งนะครับ ลูกค้าทุกท่านก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ สมาชิกเราอยู่นู่นคันหนึ่งนะครับ วันนี้คึกคักนะครับ ริวแอนด์แคมปิ้งวันนี้คึกคัก เสาร์ที่ 15 ของเรา หมายสวยนะครับ ลมเย็นสบาย ว่างๆก็หาโอกาสมาพักผ่อนกันครับ ไม่ตกปลาก็ไม่เป็นไร นู่นนะครับ เต็มทุกหมายเลย อากาศดีๆ เจ้าของหมายดูแลอย่างดีครับผม เต็มทุกหมายครับ นี่คึกคัก บรรยากาศยามเย็น สมาชิกของเรา กำลังเตรียมการปักสมอ คืนนี้น่าจะสนุกแน่นอน เสี่ยโอนะครับหรือ รู้จักกันในวงการ กระดานดำก็โอแบ็กบอร์ดครับ เข้าไปทักเพจได้เลยต้องการกระดานแบบไหนเสี่ยโอจัดให้นะครับ พ่อครัวหัวป่าครับวันนี้
เออมันต้องอย่างนี้
เสี่ยโอ โชว์ฝีมือเองครับ เมนูอะไรครับเสี่ย
ส้มตำอุบล
ส้มตำอุบล
ใช่
ส้มตำสูตรอุบล แล้วอันเนี้ย
อันนี้ไส้ย่างกับกุ้งครับ
โว้ย กุ้งอะไรเนี่ยมันไหม้ยังไง
โอ้ยก็เสียไม่มาดูเลยอ่ะ
อันนี้กุ้งเผาอุบลใช่ไหม
ใช่ <laughs> ต้องเขาจะมาใส่ก่อน
โอ้โห ดับปิดปี
เอาหน้าเอาหน้าน่าจะสุกอยู่ข้างในนะ
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินกับส้มตำสูตรอุบลก็อร่อยครับ
เออ เออ
นี่คืนนี้เราจะ ปักสมอกันที่นี่นะครับแก่งกระจาน
และคนอย่างฉัน ก็ทนรับมันไม่ได้ ให้เธอหมดใจ ใจฉัน ก็อยากจะได้จากเธอทั้งใจ รักกันไปส่งๆคงไม่พอ ฉันขอลา
ก่อนนี้เดี๋ยวส่งไปให้ตัก ดูชื่นชมกับปลาที่เพื่อนส่ง
เจอ เฮ้ยยนอยู่ไหนล่ะ ไหนนะ
ตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเราไปดูที่
ไม่ใช่ลำ เป็นเหยื่อ
ไส้เดือน
ได้ตัวแล้วครับตัวที่สอง เยี่ยมมากครับ
เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา และ
ปรากฏ มาแล้ว ปรากฏว่า อ๋อ
วันนี้เรา จะทำต้มยำปลากดให้เสี่ยโอนะครับปลากดที่เราตกได้2ตัว ที่ริวแคมปิ้งแอนด์ ชิป ริวแคมปิ้งแอนด์ฟิชชิ่ง ไป ตากล้องไม่ต้องตามมารออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ปลากดคัง เดี๋ยวเราจะไปต้มยำ ส่วนอันนี้ ก็ เป็นลูกปลา
ลูกปลากด
ไม่ใช่ลูกปลากดแต่ก็ปลากดเหลืองครับ ตัวใหญ่เขาอยู่ ถ่ายไป เดี๋ยวเลยไปต้มยำ
ราตรีนี้อีกยาวไกล
โยมเก็บพืช
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้แหละชั่วโมงเนี้ย มันมืดๆนี่กำลังดีเลย
ต้มยำปลากดคัง สูตรอุดร
โอ้ย ถ้าทำบุญมาน้อยไม่ได้กินนะ ต้องทำบุญมาเยอะนะเสีย
อันนี้เป็นหม้อแรกนะคะ
จบไปหนึ่งเพลง ต้มยำกำลังเดือดครับ
มันเดือดช้าว่ะไม่เหมือนเตาแก๊สเตาแก๊สเราไม่มีเหรอ
อย่าให้เป็นคนทำเดือดร้อนเดือดร้อน
เตาถ่านเตาถ่านต้องใส่ถ่าน
ไปกินนู่นไป นกเก็บนกไอ้นี่เป็นพะลองแล้วเนี่ย
เก็บอะไรบ้างอะ อะไรอะไรเก็บอะไรบ้างเก็บอะไรบ้าง
เออ เก็บเลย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 เขาจะต้มยำไม่กินเนี่ย
นี่ว่าไปอันนี้มันก็รสชาติมันก็ดีอยู่นะ
ก่อนที่ไปนั้นก็อิ่มแล้วแหละแต่ก็อยากกินอ่ะ
เริ่มเย็นแล้วต้องสดร้อนๆ
รู้ ว่ามันไม่สมควร
ไอ้ข้อเรียนไม่ได้ ไม่ได้ เขาลองยังไงวะแอบมองเธอ
อะไรนะโฟคิง
โอคิง
โฟคิงโฟคิง
แอบมองเธอ ในยามหลับไหล ดูไรเดียงสาเป็นคนเดิม ยามเธอตื่น
เอาขาตั้งกล้องมาไหม
นาทีนี้ไม่น่าจะทันเนาะ
นี่คืออะไร ข้าวไม่มีแต่ทำแจ่ว แล้วเรากิน
เผื่อรสชาติไม่ถึงใจไง
โอ้โห
อ๋อ
มองท้องฟ้าจะสดใส
ระดับนี้มันจะไปถึงได้ไง
ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอก
บิลเลียนก็หิวเหมือนกันครับ เดี๋ยวกินเปียกเสร็จแล้วก็ จะนอนพักผ่อน วันนี้กางเต็นท์ให้ส่วนตัวเลย คนเดียว ตัวเดียว แต่เจ้าถิ่นเยอะไปหน่อย แมว เยอะ หมาก็เยอะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ เดี๋ยวไป ละลานไปตีเจ้าถิ่นในยุ่งเลย
อย่ามาสงสารฉันได้ไหมเธอ
เชื่อแม่งได้
อย่าทำให้ฉันเพ้อไปแสนไกล
มีถามอีกไหม กูนั่งกินตั้งแต่เย็นแล้วนะ
กับคำที่ ถ้าเธอไม่มีวันที่จะรัก
ว้า เมาแล้วนะ
อย่ามาสงสารฉันได้ไหมเธอ
เออ
อย่าทำให้ฉัน พาไปแสนไกล กับคำที่เธอบอก ที่ทำให้ฉันหลอกตัวเองอย่างนี้ ช่วยหยุดความสงสารนี้ พอสักที บอกมาว่าฉันนี้ยังไม่พอ แต่ฉันมีสักที
ดึกดื่นกันแล้ว ดื่มด่ำบรรยากาศเต็มที่แล้วครับ แยกย้ายกันพักผ่อน วันนี้ทริปนี้จะไม่ค่อยได้เน้นตกปลาสักเท่าไหร่ มีสมาชิกมาด้วยเราก็ให้เวลากับสมาชิกซะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เน้นตกปลาครับ ตกได้เท่าที่ได้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เก็บตกนิดหน่อย
ลากเข้าตอไปแล้วเหรอ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
ปรากฏนี่ปรากฏตัวใหญ่อยู่ ใส่กำลังเดี๋ยวขาว
ได้ปลากดกี่ตัวนะ
ปรากฏ6ตัว
6 ตัว เมื่อคืนต้มยำไปแล้ว2บ๊ายบาย
ก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะครับ กินปลาเขื่อนกันก่อน
Never sleep, never stop.
ปลาทอดมีทอดมันนะคะ มี ยำปู ต้มยำปลา
We're gonna be two hearts running wild.
อืม
ผมก็มาตัวสองตัวหมดเมื่อไหร่ก็ไปตกเอาอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันเป็นกีฬานะ ไอเนี้ย ไม่จะแบบจริงจังผมตอนแรกผมยังแปลกใจนะ ที่ลงในยูทูบมาที่บอกว่ากองไทยแล้วเทปลาคืน ผมก็ว่าไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ มันตกปลาแล้วทำไมต้อง
แต่นั่งตกมาทั้งคืนเลย
เออนั่นแหละ โอ้กลายเป็นว่า คนมันเห็นปลาเกือบ
โอ้เทคืนเราหมด
And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอฝากร้าน เอสเอส.ฟิชชิ่ง บางบอน 3 ซอยร่มไทรด้วยนะครับ นานาท่านใดอยู่ละแวกนี้ ขาดหรืออุปกรณ์สิ่งใดก็ เรียนเชิญครับผม สวัสดีครับ